สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูชม สวนทุเรียนนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟ บาส
จ้าสวัสดีจ้า
แช่ไป
เชื่อแล้ว สวัสดีครับผม
สวิตสามล้อนะคะ สวัสดีพี่ตานะคะ แช่ไป แช่ไหมอีโบด แช่ไปถูกกลุ่มโบด
เชื่อแล้ว
วันนี้มาเยอะนะคะ มาประมาณ20 คน
จ้าสวัสดีจ้าช่วงโควิดด้วยจ้ามาเที่ยวสวนทุเรียน
อันนี้เป็นบ่าวผู้บ่าวอีโบดค่ะคู่กรอบค่ะ น่าคนมากันเนาะ นี่นะคะ ดูทุเรียนนะคะ ก็จะเริ่มบางแล้วเพราะว่ากำลังเริ่มเก็บแล้วค่ะ
ยังก็หันไป
นี่เร็ว
หันกล้องหลังก็แล้วตัว
อยู่ผู้ใดเนี่ยมันขาดดี มันไม่ได้ขาดเอาไปใส่เลยจวบ
อันนี้ยืนได้ด้วยนี่
ได้ เขาเห็นไปเลยได้ไปทำไม
ผมมีคนถ่ายรูปให้เลย
อีโบดอันดี
กล่องมึงน่ะดิกี่บาท อีนี่เรื่องมากว่ะ
มาหลายคนค่ะทั้งลูกทั้งหลานขนมาเบิดเลยมันนี่ อย่านางมันเปื้อน มึงไปตีลูกอันนั้นทุเรียนเขาอย่างมึงไม่เล็บออกกันที เพราะคุณละวิน
ให้ตัวหนามมันถูกคนจับหลาย
เอาจานมา เอากูร่องกันนะกู ย่างไปเตะเขียนเราก็ย่างออกไปมันก็หนาที่เรื่องใด ต้นนี้อันต้นเท่าๆนี่มันเท่าแล้ว20-30 ปีแล้วค่ะเพิ่นว่าเด้หนูก่อนนะเพิ่น เราจะพาไปเดินดูต้นที่มันน่ะลูกดกๆนะคะ ทุเรียนพันหมอนทองปลูก 2,799 ไร่ เกษตรกร 256 95 ราย เงาะโรงเรียน 163 ไร่ 50 ราย โต
ไม่ได้ ก็จะคนอยู่ไกลๆ
แชร์โบสแชร์
ง่ายยัง
แชร์แม่กู อันเพจไม่แล้วมันไม่คืน
ไล่ไปเลย
ได้แล้วนี่ดิ เพิ่งออกจากสวนค่ะในสวนมันไม่คืนอัพขึ้นอัพขึ้นนะคะแล้วออกมาข้างนอกค่ะมานั่งเสมียอยู่ศาลานะ ศาลาพักนักท่องเที่ยวนะคะ ใส่ว่าสิบอสิงกัน ใส่ว่าสิบอสูตรกัน กินข้าวอีกไหม เอาล้างขึ้นอยู่เลยปะนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนแชร์ด้วย แชร์เยอะๆนะคะวันนี้อยู่ที่สวนลุงเสริมนะคะ คือถือใจอีโบดเนาะทุเรียนนั่นว่าซั่น
เมื่อไหร่
เฮียเน็ตว่า
จ้าก็ถืออยู่คาราวิน
<coughs> มา
เอาไปเว้ยเคยแล้วพัดเก่า
อีกสักครู่จะพาเดินเลาะดูตลาดนะคะหน้าสวนซ้ายขวาจะมีของขายเยอะแยะมากเลยนะคะวันนี้ ใครกดไลค์เยอะเราจะได้มีดาวให้เรากดมีดาวไป
จ้า มันนั่นหมดบริษัท
ยิงเลยลูกยิงกับเทยนี่ นี่ลูก ลูกหนู ไม่ยิงกับเทยนี่เร็ว เบื้องหน้าค่ะมือเศร้าบอกย่างขาวนี่มาจากที่สวนเรียนแหล่เลย
จ้าโอ้คาราวิน
อีบนแช่ไปบวชแช่ไปกุมบวช
จะเห็นว่านี่ อันยานมูลอยู่นี่
มาผ่านเด้อ ถึงย้ายไปอยู่อนุสาวรีย์ ไปมองลงจะคำไปรอสวนอันนี้ไปข้างหน้าจ้ะ รอตลาด คู่ความดี ไป ยัยไปรอข้างหน้าสวน พาเดินเลาะนะคะ
เอาเองหมด
เริ่มดูมีหลายอย่างเลยนะคะจะให้ดูนะคะ ราคาหลายราคานะคะจะมี180ก็มี อันนี้หน้าสวนนะคะ สวนน้องไอคิว
ว้าย
โอ้ย อีบด
แต่อีหยังเนาะห้องเก๊ๆกากๆอยู่
กินวันจันทร์
โอ้มาหมู่นี้ซื้อไปอันบอกกันอยู่กิน
เอ้า
กันนะ
คือกัน
น่าเป็นทุเรียนด้วยกัน
พอละ
หมูร้อยสี่สิบเป็นหมูสุกบ่พี่
เออจากแล้ว อันนี้คุณพ่อรปภนะคะ แค่บวกรถยังบวกซ้ำใส่ตะหัวไปอยู่ โบกรัดหน้ารัดหลัง
สวนข้างกันคือว่ามีเอาสิ
ไป
มันเกิดว่าสวน
ส่วนนี้ยังไม่ออกลูกนะคะ ส่วนดูให้ดู ทุเรียนข้างถนนกับสิเบิร์ดเจ็บก่อนเพราะว่า ยันเขารัก ส่วนนี้ไม่ออกลูกเลยนะคะทุเรียนเอา ต้นยางต้นนี้
ต้นยาง
ลำไยเอาขายไปคือกันเรา อันนี้ ลำไยแท้นะครับลำไยปลอม สุกพร้อม สุกพร้อมนะ เยอะมากเลยนะคะ สุกพร้อมทาน
น้องก็มีนะคะชิมให้ดูก่อนได้จ้าไม่ซื้ออะไรจ้า เอาอยู่กันที่ไหนชิมก่อนได้จ้า
โอ้ย
อีกแล้ว ปวดมันปวด ใหญ่แค่
โอ้ย
เข็มขัดกับว่าใส่มา
อันนี้150นะคะ มีหลายราคาโอ้ยอีบอสกันเลยเนาะก็ กูสิยันไปนี่ดอก
อย่ามาใส่น้ำเลย คนมึงจะคน
สุกพร้อมกินอายุในเพจก็มี6 คนหนึ่งว่ะ เดี๋ยวก็ต้องไปนั่นแจ้งเขามันต้องแจ้งก่อน อันนี้ข้าวโพดนะคะ
โคตรภูเขาไฟ
ข้าวโพด7 แถวค่ะ หมดแล้ว
ไปยังจับซอยแล้วจ้ากลับหน่อยแม่กลับเดี๋ยวไปทำ
ยังกินมาหันก็ที่หิวดูเถอะเดี๋ยวนี้
เอาว่าได้
มันเป็นเบาหวานบ่ โอ้คุณละวิน
กินว่าหันนะ
เอาก็กินว่าหันตัวเนาะผ้ากินอยู่หันเม
มีแต่คนหิวเขาเลย
รถ อันนี้สุกยังคะนี่
เอาเสียด้วย
คือว่าแล้วมันสุก
เอา ลองถูกใช้แขนเบิ้งจะซื้อไปต้มเอากระเด็ดตัวมันยัง
อันนู้นใดนอ
น้องแพน
จะไม่สุก
ไม่สุกมี
ชีวิต
เอาอันกินมันนี่แม่นอันพี่
มีตัวไหน
ถ้าได้ค่ะวอลแวร์ สู่วิสุคิดได้ไหม สู่คิดในวันที่ดื้อ
ซื้อรี300ที่คืออย่างก่อน
แล้ว
3 โล
บวยมึงไทยมาจากโล
ไปเราไปย่างย่างก็
อันแรก
อันแรกนี่บ่เดี๋ยวฉันถือลงฉันโทรไปเนาะ
2 โลกว่าๆบ่
จักเหลือ390เอาหน่วยนั่น เสียเลยค่ะ ไม่ตีเขาได้เลยโบน มึงตีเขาถ้ามึงตีกูเนี่ยนะ
เราทุเรียนเราฟาดหนา
อันนี้คือลูกสาวด้วยค่ะ
จ้าโอ้ย
ว่าสวยแต่ว่าจิตใจงาม
อาสิเหรอจ้าคน
ถึงหน้ามันใจเหี้ยแต่มันก็จิตใจงดงาม
จ้ามากับผัวมัน
สวัสดีเทียงเทนค่ะ อันนี้พาดาวลุงคนมาเที่ยวสวนทุเรียนแล้วค่ะ
ดาวรุ่งใจเกินร้อย
โอ้อา
อย่า
เอาน้ำจิ้มน้ำบ่นี่ เอาน้ำจิ้มน้ำบ่ เออเอาห้ามันสมกินน้ำทางเนาะ โอ้กูละวิน
มันเบิ่งหลายว่ะ
บ่หกคนหนึ่งไม่มีคนแช่เนาะ
ฉันบ่ได้แชร์ฉันลืมแชร์ ไม่สิแชร์ให้ แชร์ปึ๊บก็เซาไลฟ์ปั๊บ
เอามันแบดโอ้มันเน็ตบ่มี
เอาเอาตาลายายา
เลี้ยงก็นี่ ก็ไปซื้อบักไฟผุนไปให้มากเลี้ยงนั่น น้องเทนฝากแชร์ด้วยนะเทน แกบ่พ่อไอ้อ้วนสุกแห้งบ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มุกฝืดมุกฝืด มุกฝืดปานนี่
เอานอกนุ่มใน
โอ้ย
มาเสียบเลยค่ะ
อืม
อืมยังเสีย หวาน
นั่นนี่เป็นไงเนาะ
เกีย เมียเทศ หวานบ่
เนาะ หันมาสมกันสิพาไปซื้อเนาะไม่สมพูนแล้ว
เพื่อนน้อยเดียวก็จะคูเกี่ยวกัน
หาเรื่องอยู่นี่
หัวกูผ้าเนี่ย
ฮะ
หัวว่านี่ย้อนดอก ว่าสีว่าไม่ของตัง
เอ้า เขาอยากเขาบ่ซื้อว่ะ
ไปซื้อกินที่บ้าน มาถึงที่ต้องกินบ่
ว่าผมกินเพื่อสิหรอ
โอ้ยผู้ทางไปซื้อแล้ว มันแช่ให้ละดี
เออคนเมืองเก่าคน 1,670
วันนี้วันหยังวันอาทิตย์ ธนาคารพฤหัสศุกร์ นี่มันก็เปิดเพิ่มแบบตัวเนาะไปบ่ได้
อันเอื้อยเพิ่นว่าน้ำตกอิหยังอยู่ไสก่อ
หัวใจบ่
ไกลบ่
ไกลอยู่ค่ะ
นั่นเห็นบ่5 โลเพิ่นว่า
โอ้ยไกลกว่าหาโลอีก
ประมาณ20 30นี่แหละครับ
ขีดบ่
พาไปบนน้ำตกพาเดี๋ยวพาไปเที่ยวน้ำตกดอก
โอ้ยผมจะว่าไปแค่น้ำตกตัวด้วยจ้าแล้วก็สิไปอัน
น้ำตกแม่อุลาน
เขาสวนกวาง
น้ำตกแม่อุลานอยู่บ้านเฮา
เอาไปปล่อยสวนบ่
เมนเพราะเขาเป็นยีกระสือ
คนเลี้ยงช้าง โอ้ยกูรู้คนเลี้ยงช้าง
เลือด เจ้าเดียวกันมันคนละเจ้านี่
กวางนวลเขามาแล้ว
คนละเจ้าเห็นบ่เป็นไง
เอาคนพายมึงแล้วมึงขี้เกียจอีก
ซื้อซอยเจ้านั่นก่อน เจ้าหน้าที่แล้วนี่เท่าไหร่เจ้าหน้าที่แล้ว
ยายซีจ่ายเงินไปบ้าบ้านเท่ากับ
ซื้อไปสันดู
สวัสดีครับผม
โอ๊ย
บ่ฮ้อนบ่เจ้
บอจ้าโอ้ย
เสร็จมาแล้วเขาบอกแตงไทยนี่บอกมันบ่แล้วดิ
พยามันยังเลี้ยงก็บอกกินเพื่อนไหม
เนาะ
โบสสาว
จ้ามีคนมาเบิ่งอยู่ตี
มี12คนแล้ว
โอ้ขอวิน จ้าซอยแซ่เด้อ
เอาบนบน
เนี่ย
เอาเขา
ว่ากินบ่ปีน เศร้าเหล่าเร็ว
อ้าว
ซื้อก่อนเดี๋ยวดูอีกก่อน ซื้อซอยเจ้านี่ก่อนซื้อซอยเจ้านี่แล้ว
โอ้ยไม่ใช่ตัวเป็นหัวผมยึด ทุเรียนโอ้ยงามเลย เอากูลืมรับตัวหอม
ขีดคือกันบ่คะ
ฟักครับอันนู้นฟัก ฟักเอาพ่อจะมุนๆนี่ไหมมาเลยยำ <laughs> ยำมันเปียกเลย
เอาไปอย่าง ได้หายไปเป็นกวนเหรอพ่อ
นี่
จังได๋อ้าย
นี่เอา
บ่อนบ่มีขวน
ไม่มี5 บาทจ้ะเนาะ
เอาเพิ่งมีถุงให้เป็นบ่ได้จับผมไหม
เอาครับครับเพิ่นปอนให้20 บาท กล้ามขึ้นเด้อมึง นี่ว่าบ่ขึ้นเด้อ
มึงจำได้บ่ได้มึงเอาหน่วยใดอ่ะ
ตายกูตายบ่ดิ
จังบ่ขวางไปเลย
กูว่าให้ฟักให้ฟัก
จำได้เอาอันฮักอันนั้นของผมออกกัน
ทางกันไหน
ฮักปาดส่วนมันออก
มีขวนแม่นเหรอ
แม่น
ซื้อไปฝากเพิ่นเอาเลยของหน่วยไงก็ประเทศไปให้เขาประเทศ
ก็ดีของเจ้าแม่นบ่
แม่นครับ
วาดรูปค่อยใช่มัน
โอเค
อัด
อ่านได้บ่ อ่านได้มีดข้ามมือผมอยู่ ให้ไปสู่
<coughs> จ้าวัน อิหยังนี่
โอ้ย
ซื้อมาฝากแน่ติโอ้ยมีสีคลวินน้ำเจ้า
อีบด โอ้ผีสวนยางนี่นี่ เขาบ้านไหนตายบ้านนั้นนี่นี่
หาว่าไปทัวร์คนสิมองบ่ดี
ใช่บาท
เห็นบ่
360
เอาไปไล่
เอา
บ่สิได้ไปเอาเงินนำเพิ่นสิ
เลยพวกที่
เอาผู้ใด
ต้นไหน360 ต้นน้อยๆนะ
ผู้ใด ผู้ใดฝากซื้อ
นี่เพี้ยน
เขียนอันนี้
มีเพื่อนไปอยู่ที่น่ะ
หมูเบนหมูเบน
11 คน
360บ่คะ
ซื้อมาฝากน้ำเลยจ้า
มันไม่เรียก
บอ
เลยว่าหนังงาม
เออเนี่ยงามดี3 โลพอดีเลยวะ
ก็ดีเลย
กินเลยอยู่บ่คะ
เดี๋ยวถามก่อน
420
เอารวด
ตัวเมียน
ตัวถามก่อน
480
ถามมากินเรียบร้อยแค่
เดี๋ยวก็กินแล้วเมื่อกี้เราเปลี่ยนดอกมันพากินก็ยัง
เสียถามมันเอาฝากคือตำ
เนาะ
โอ้ขนาดอัดจอบีเหรอ
เออ
ไม่เคยเพิ่น นี่เพิ่นคั่วพาให้
ดีบ่คะ
เอามีไรเห็นมา1,000เอาไปเลยเจ้าหน่วยหนึ่งให้500หักค้างของที่500เรียนค่าเดือน
ซื้อสตออยู่นี่
สตอพาใส่กุ้ง
จ้า ว่าคือว่ามีคนทักทายมาแน่ขอยวิน
ซื้อมาเอาเด้ออยู่นี่สวนทุเรียนค่ะ สวนทางหลังบ่เขาออกนวลน้องน้อยบ่ดก
เรียนมีหน่วยได้สวนหลัง
ส่วนทั้งหลังเนี่ย
สวนบักทุเรียนทางหลังบ่ค่อยออกนวลมันบ่ออกมันบ่ดก
มันน่ะนั่น มันหน่อยอยู่
16 คนนะคะ17 คน15 คน ฮ้อนค่ะฮ้อน คือว่าสิตกนี่ล่ะ
กรอบจะไปไม่จบ
ความกับว่านเดียวอยู่
ไปซื้อเราคุณ
กินหมดทุเรียนใส่เหล่าเฮ้ยเอ้ยมึงเอ้ยเอาโหลดเศร้าอีคีนบ้าง
เขา วันนี้ก็ไปขึ้นรางรถไฟไป กินแล้วก็ขึ้นรางรถไฟ
เอา บ้านเธอมีเมมบ่ อีหลีนะถามอีหลีเลยนี่ มีบ่ มีบ่มี
มีแต่เตาเผาถ่าน
เออเขียนอะไรแล้วแล้วเดี๋ยว
เอา บ้านเขามีบ่
นี่
โอ้ยหน่อยเขียนเอา
บ่
เห็นแล้ว ที่เขาอยู่นี่
ไป
ฝุ่นเขาอยู่ป่า
วด เฮ้ยขอซื้อเหรอค่ะใส่ขอซื้อ
ว่าแต้มเปลี่ยน
สวัสดีผู้ชม 13 คนครับผม
บริการขอวิ่งขอแขน อีหยังโอ้ยขอกลับมาแล้วขอ ปวดแขนไปประมาณ
เอาไหมอ่ะ
บักลิ้นฟ้าขายไหนนี่
120ค่ะ
คือจะได้เมียจะหัวมันสดบ่สด
ลำไยถุงจักบาทนี่ครับ
ตอบเพื่อนแน่ตอบเพื่อนแน่มาเห็นคนไหนมันจะสิสด ไหนวะ
เขาก็เสียใหญ่ตัวนี้สิ
ต้องกูหลวิน
จ้า
นับหน่วยก็นี่1 2 3 4 5
ถุงจักบาทนี่ครับเนี่ย
ลุงละร้อยโอ้อันนี้ลุงละร้อยค่ะทำละร้อย
เอาดิเอา เอาเดี๋ยวมาได้ตี
เอางอสิเหมือน
เอาเดี๋ยวมาได้บ่
เอางอสิเหมือนนะ ที่เหมือนซื้อเนี่ยนะ
เหมาะที่ไหนได้จ้าที่ไหนจ้า ที่เลยจ้า
ครับเลย
รถ
เอาพ่อคะ
หวานดีแต่ว่า
มาแล้วนอกเก็บมาใหม่ค่ะกรอบ
หลอดที่มงกันหลังย่างหนีซุ่มสูนี่
เขาจะซื้อแบบไหน
กูจักอยู่ ถ้ากูซื้อสเปาไว้ไว้สิ้น
เอาถือเอา
กูบ่สิ้น
มันก็บอกหน่อย
มันเวลาทำงานของเอาสักนิดเด้อ